นัทบ้านสวยพร้อมอยู่วันนี้นัทจะพามาชมบ้าน สามสิบ ตารางวา สี่ ห้องนอนขนาดใหญ่ๆ กับโครงการเศรณีลากูนอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกบางบัวทองนนทบุรี หน้าบ้านกว้างมากนะคะ นี่เลยหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลย บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือค่ะ โครงการดีน่าอยู่เป็นโครงการปิดมีรปภคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รีโนเวทใหม่ให้ทั้งหลังเช่นเดิมนะคะ โครงการดีน่าอยู่พื้นที่ได้ถึง สามสิบ ตารางวาในบ้านสามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยนะคะ ในบ้านพื้นที่จอดรถกว้างมาก หน้าบ้านจอดได้ ในบ้านจอดได้ เรารีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดเลย ด้านซ้ายด้านขวาเราก็ความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ด้านบนเราใส่เป็นหลังคาเมทัลชีทกันความร้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดไฟ แอล อี ดี ค่ะ นี่หน้าบ้านกว้างมากนะคะ พื้นที่จอดรถเยอะมากค่ะ หน้าบ้านจอดได้ ในบ้านจอดได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยนะคะ หน้าบ้านซ้ายขวาจอดได้ทั้งหมดเลย โครงการดีน่าอยู่พื้นที่เยอะค่ะหลังนี้ อ่ะ มาเริ่มจากตัวในตัวบ้านกันนะคะ นี่ภายในตัวบ้านนะคะ เราปูด้วยกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายก้างปลาค่ะ ปูด้วยกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายก้างปลาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านล่างมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องซักล้าง และหนึ่งห้องน้ำพร้อมเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ภายในตัวบ้านกว้างมาก ห้องโถงของตัวบ้านค่ะ เป็นห้องโถง สามสิบ ตารางวาได้ห้องพื้นที่เยอะๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะมากค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนซักล้างซักแห้ง กันเพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งโซนนะคะ โซนซักล้างซักแห้งอยู่ตรงนี้ได้เลย ตากผ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านบนเราทำเป็นหลังคาปิดมิดให้นะคะ ด้านบนใส่หลังคาให้เป็นเป็นแผ่นใสให้นะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะสำหรับ ทำงานพักผ่อนห้องผู้สูงอายุห้องเด็กได้ทั้งหมดเลยนะคะ เรากั้นเพิ่มขึ้นมาให้เป็นประตูบานสไลด์ ตรงนี้เป็นประตูบานสไลด์นะคะ เปิดได้ถึงสามด้านเลย เปิดได้ทุกบานเลยนะคะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะคะ ปู rain shower ทั้งสองชั้นเลย สุขภัณฑ์ห้องน้ำเปลี่ยนใหม่ให้ยกเซ็ตค่ะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้า ปูกระเบื้องให้เต็ม ห้องโถงกว้างมากนะคะ ห้องนอนเล็กอยู่ด้านล่างหนึ่งห้องนอน ใครที่กำลังมองหาห้องสำหรับผู้ใหญ่ห้องสำหรับผู้สูงอายุ หรือห้องสำหรับเด็กก็ยินดีนะคะ หลังนี้ได้เลย เป็นห้องทำงานก็ได้ ด้านหลังห้องครัวค่ะทำให้เรียบร้อย เคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็มแบบนี้เลยนะคะทำเคาน์เตอร์ครัวไปพร้อมกับชั้นวางของให้ด้วย นี่ตรงนี้นะคะโซนซักล้างซักแห้งค่ะ ต่อไปด้านบนค่ะ หมู่บ้านเศรณีลากูน อยู่ซอยวัดลาดปลาดุกเดินทางง่าย เดินทางสะดวก ด้านหน้าคือแจ๊สกรีนวิลเลจโฮมโปร บิ๊กซี โลตัส เซ็นทรัลเวสเกต รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง ฟรีโอน ฟรีดาวน์ให้ทั้งหมดเลยนะคะ สนใจทักแชทตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ ยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวัน ด้านบนมีสามห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรก ห้องนอนกว้างทั้งสามห้องเลยนะคะในห้องนอนแรก ด้านบนเป็นกระเบื้องยางให้เหมือนกันค่ะ ห้องนอนที่สองกว้างมาก ห้องนอนกว้างทั้งสามห้องเลยนะคะด้านบน พื้นที่ส่วนกลางก็ใช้ได้เยอะมากเลยนะพื้นที่ส่วนกลางมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากตรงนี้พื้นที่ส่วนกลาง ห้องน้ำกว้างค่ะห้องน้ำชั้นสองกว้างมากนะคะเรากั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว shower ชักโครกอ่างล้างหน้าอันนี้คือเปลี่ยนใหม่ให้ยกเซตเลยนะคะติด rain shower ให้ด้วยอันนี้คือกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ ห้องน้ำสามารถเข้าออกได้สองประตูเลยนะคะจากทางด้านในห้องนอนก็ได้จากด้านหน้าก็ได้ Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนกว้างมากนะคะนี่หัวนอนเราทำแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะติดไม้เทียมให้ แล้วก็มีระเบียงด้านนอกไปให้ด้วยค่ะมีระเบียงให้ บ้านหันหน้าทางทิศเหนือนะคะ โครงการดีน่าอยู่มีรปภคอยดูแลความปลอดภัยให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยังเป็นโครงการปิดอยู่นะคะ มีส่วนกลาง ถ้าสนใจนะคะทักหานัดได้เลยหมู่บ้านเศรณีลากูนอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกบางบัวทองนนทบุรีหลังนี้รายได้ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปยื่นขอสินเชื่อได้ค่ะฟรีโอนฟรีดาวน์ให้ทั้งหมดเลยนะคะพร้อมกับบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีค่ะสนใจทักนัดตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะยินดีเปิด